สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ วันนี้เรามาถึงขั้นตอนวิธีการนะคะ จีบหัวผ้าม่านนะคะ แล้วได้ถึงวิธีขั้นตอนการขึ้นหัวผ้าม่านแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นวิธีการจีบผ้าม่านนะคะ นี่ค่ะผ้าที่เราขึ้น ผ้าที่เราขึ้นหัวมาแล้วนะคะ นะคะ ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นเส้นผ้าไหมคะ มันต้องตรงนะคะ ต้องตรงให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพื้นหรือผ้าลายก็ต้องตรงนะคะ พอเวลาเราเอาไปขึ้นงานนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตนะคะ หรือว่าเราไม่ได้ แบบมีความรู้เรื่องการตัดเย็บผ้าม่านเนี่ย เราจะไม่เห็นความแตกต่างนะคะ แต่ถ้าเราเย็บผ้าเป็นปุ๊บ เราเห็นจีบปุ๊บ เวลาเราขึ้น เราจะรู้เลยนะคะว่าจีบมันบิดนะคะ มันเอียงนะคะ มันเอียงอาจจะเกิดจากการสอยจีบเอียงนะคะ หรือเกิดจากการใส่ตะขอเอียงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเราเป็นช่างเย็บเนาะ เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่ามันเอียงเกิดจากอะไรนะคะ เราเริ่มตั้งแต่วิธีก่อน วิธีตอนการเย็บครั้งแรกเลยนะคะ การขึ้นหัว การขึ้นหัวจีบผ้านะคะ อ่ะ เรามาดูใกล้ๆค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเราดันพอเราดันผ้าสุดนะคะ เนี่ย หัวหัวเคมีถ้าเราดันสุดปุ๊บ มันก็จะเสมอ เรารีดก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการจีบผ้า จีบผ้าแล้วรีด เออ เราจะไม่ใช้วิธีการจีบผ้าแล้วมารีดจีบ ไม่นะคะ เราใช้วิธีการจีบผ้าให้เรียบร้อยเสร็จนะคะ รีด ให้เป็นคมนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วค่อยจีบผ้าแบบนี้ค่ะนะคะ นี่นะคะ แล้วค่อยจีบผ้าแบบนี้ ถามเพื่ออะไรนะคะ เพื่อจะไม่ให้เคมีล้างนะคะ เพื่อจะไม่ให้ผ้าล้างนะคะ แล้วก็รู้นะคะปัญหามันคืออะไรเราก็แก้เลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ จะมาเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ มาค่ะลูกค้านะคะ นี่ค่ะพิมพ์เย็บเองนะคะ จีบเองทุกจีบนะคะ นี่นะคะ ด้านเนี่ยค่ะ ด้านใส่ตะขอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ด้านใส่ตะขอนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลังเห็นไหมคะ เราจะเย็บแบบแบบอมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกทุกชิ้นนะคะ ก็จะต้องตรงหมดนะคะ อย่างนี้ใส่ไซส์นะคะ เนี่ยก็จะต้องตรงแบบนี้เห็นไหมคะ ตรงนะคะ ตรงค่ะนะคะ เรามาสู่วิธีการสอยจีบเห็นไหมคะเนี่ย พอเราดันหัวผ้า ได้ปุ๊บ จีบแล้วก็สวย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ นะคะ เวลาเราจีบนะคะ เราดันผ้าให้สุดอย่างนี้นะคะ ถามว่าดันเพื่ออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เราดันผ้าให้สุด เนี่ยค่ะ ดันจีบให้สุดอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เราดันจีบให้สุดปุ๊บ แล้วเวลาเราสอยนะคะ เวลาเราแทงเข็มนะคะ เนี่ย เราจะแทง ให้ขนานกับเคมีนะคะ แทงขนานกับเคมีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย แทง เนี่ย มันจะต้องเท่ากันเป๊ะเลยนะ นะคะ ตึ๊บ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย หนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะ ดึงนะคะ แล้วแทงนะคะ แทงลึกก็ไม่ได้นะคะ แทงนิดเดียวก็ไม่ได้ มันอ้านะคะ แทงลงมาข้างล่างก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมัน อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันอ้านะคะ ขอโทษทีค่ะนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยพอมาอันนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยพอมาอันนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะวิธีการแทงนะคะ เราพิมพ์แทงให้ดูอีกอันหนึ่งนะนะคะ เนี่ยดีต้องดันให้สุดนะคะ ต้องเท่านะคะ เนี่ยต้องเท่านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยขวาซ้ายต้องเท่ากันนะ ขวาท้ายเท่าไม่พอนะคะ เราต้องตัดที่ด้ายให้หมดเนาะ มันจะมีนะคะ วิธีตอนขั้นขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องเก็บด้ายด้วยนะคะ นะคะปุ๊บดันให้สุดนะคะ แทงนะคะ ปุ๊บนะคะปุ๊บเนี่ยเราแทงเห็นไหมคะเนี่ยพิมพ์แทงเนี่ยแทงให้มันเรียงกันเลยนะ เท่าเท่ากันนะคะ ปุ๊บนี่นะคะ ดึงนะคะ แทงลึกก็ไม่ได้นะคะ แทงต่ำไปก็ก็ไม่ได้นะ ต้องแทงให้พอดีนะคะ นี่นะคะ เราพิมพ์แทงให้ดูอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่เรามาดูอีกอันนึงนะนี่เดี๋ยวพิมพ์จะแทงให้ดูนะคะ เนี่ยดันดันนะคะปุ๊บ เนี่ยเราแทงนะ แทงให้ต่ำแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยเนี่ยถ้าเราแทงต่ำแทงต่ำปุ๊บนะคะ เนี่ยจีบเราก็จะอ้าแบบนี้นี่นะคะ คือเราแทงต่ำแต่เนี้ยเราแทงพอดีเสมอกับจีบนะคะ เวลาเอาไปซักผ้าไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุยนะคะ แต่ถ้าเราแทงต่ำปุ๊บเห็นไหมคะ จีบมันจะอ้า แบบนี้คือไม่ผ่านนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคือจีบอ้าเห็นไหมคะ เราแทงต่ำไงคะเนี่ยดูทั้งสองอันแตกต่างกันนะคะ เนี่ยจีบมันอ้าเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะมันอ้าอ่ะเดี๋ยวพิมพ์จะแทงแทงใหม่นะคะ พิมพ์จะอยากให้เห็นความแตกต่างมันมีแบบมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์จะแทงให้ดูนะ นะคะ เราจะแทงพอดีเสมอเคมีเลยนะคะ เนี่ยเราขึ้นหัวเคมีเห็นไหมคะเนี่ยหัวเคมีด้านในนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยพอจะพอดีเป๊ะเลยนะคะ จะพอดีทุกทุกอันเลยนะคะ สำคัญนะคะ เคมีอ่ะเวลาเราย้ำนะคะ เราย้ำเคมีนะคะ เราต้องย้ำให้เสมอกันนะคะมองด้านนี้ง่ายกว่า นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ดูนี่ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะต้องย้ำเคมีให้เสมอกันนะ นี่ค่ะ เสมอกันยันเส้นด้ายนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เราจะต้องย้ำให้เสมอกันนะคะ เนี่ยต้องย้ำให้เสมอกันเลยนะคะ ต้องย้ำให้เสมอกันทุกอันนะ ถามว่าเพื่ออะไรนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วเวลาขึ้นจีบนะคะ จีบมันจะไม่เอียงนะคะ มันมีแบบหลายขั้นตอนแบบ ความละเอียดนะ ต่อไปค่ะ พิมพ์แทงให้ดูนะ นะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บนะคะ เราจะต้องแทงให้พอดีนะคะ แทงให้พอดีตรงนี้ค่ะ เนี่ยพอแดงพอดีต่ำกว่า เส้นด้ายที่เราเย็บนะคะ ปุ๊บนะคะ เก็บหนึ่งสองค่ะ ปึ๊บนะคะ พอเราแทงเข็มกลับมาแล้วนะคะ ให้เราหัก ให้เราหักเข็มลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วแทงทิ้งนะคะ เวลา เวลา เวลาเราแทงทิ้งนะคะ ให้เราดึง ดึงแล้วตัด นี่ค่ะ นี่จีบเราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะไม่อ้านะ นี่แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดช่อง YouTube นะคะ ร้านม่านสวย SP นะคะ ช่างพิมพ์นะคะ กด Subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ